สวัสดีครับ เสริมใจวัยเกษียณครับกับป๋าดำรางบัว ออกมาแถวอยุธยาครับ มาทานอาหารกลางวัน รักนาอยุธยาครับ ธรรมชาตินะครับเป็น ทั้งข้าวแกงทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ธรรมชาติครับสวยงาม เข้าไปชมด้านในกันครับ ทางเดินนะครับ กับมุมที่นั่งพักผ่อนสวยงามครับ ธรรมชาติ สวยงามครับ เป็นต้นข้าวเขียวขจีครับพร้อมทั้งบรรยากาศ ที่พักนะครับ ที่รับลม อากาศเย็นๆครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อวัดดังๆทั้งนั้นนะครับ เป็นป้ายที่ติดเอาไว้ให้ชม ครับบรรยากาศสวยๆครับ มีมุมให้ท่านได้บันทึกภาพ ให้ได้นั่งพักผ่อน เยอะแยะมากมายครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดของสถานที่ รักนานะครับ ที่พักผ่อน บรรยากาศในการทานกาแฟ ทานอาหาร นั่งทานแบบชิลๆครับพร้อมกับบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวขจี ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ
ทำแล้วพ่อ
ครับผม แล้วมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมครับที่รักนานะครับ อยุธยาบรรยากาศดีครับ มาทานอาหารอิ่มอร่อยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เสริมใจวัยเกษียณสวัสดีครับ
ย่าง
เอามา
ขอยืมหน่อยแม่ไม่มีตังค์เลยสั่งของ